สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อม Paris Fashion Week หลิงออมกันหน่อยมะนะคะว่าเออเราอะถ้าเกิดจะไปช่วยเทรนปั่นยอดอะไรให้พี่หลิงน้องออมอะเราจะต้องเรียงลำดับ เอพูดใหม่เรียงลำดับความสำคัญเอาแพลตฟอร์มไหนเป็นหลัก เพราะว่าตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าแพลตฟอร์มออนไลน์มันมีหลายอันมากเลย เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปเพ่งเล็งให้ความสำคัญกับแพลตฟอร์มไหนถูกป่ะนะคะเผื่อท่านไหนที่แบบเป็นมือเทรนอะไรอย่างเงี้ยเล่นอยู่แล้วกับสื่อออนไลน์พวกนี้เออเดี๋ยวมาดูกันมาทำความเข้าใจกันเพราะว่า ใกล้เข้ามาแล้วงวดเข้ามาทุกทีถ้าเอจะไม่ผิดจริงๆงาน Paris Fashion Week มันจะเริ่มปลายเดือนนี้แล้วนะต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนหน้าแต่คิวของน้องหลิงน้องออม เอดูผ่านมาแต่จำไม่แม่นอ่ะใช่ต้นเดือนหน้าป่ะ ที่น้องจะไปกับ Dior อ่ะใช่ต้นเดือนหน้าไหมคะ นะคิดว่าต้นเดือนหน้านะยังไงก็คือไม่รู้ใครรู้ข้อมูลที่แบบว่าค่อนข้างแน่นอนอะไรยังไงอ่ะมาบอกกันได้โอเคป่ะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะมาตอกย้ำนะคะความสำเร็จของพี่หลิงอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการ อีกแล้วเหรอเอก็คือ งานติ่มซำไลฟ์สดที่ผ่านมามันสร้างเรื่องมากค่ะมันทำยอดขายแบบ คือเข้าใจป่ะขายยังไงคือแบบไม่ได้ขายแต่ยอดมันวิ่งอ่ะคุณคิดว่าในยุคเศรษฐกิจอย่างเงี้ยไม่ต้องว่าเป็นของไทยนะของจีนก็เหมือนกันคุณไม่ต้องขายเลยอ่ะแต่ยอดกับวิ่งปับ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 ได้ขนาดเนี้ยคุณคิดว่าไงอ่ะหนึ่งชั่วโมงปาไปล้านกว่าหยวนน่ะหยวนนะเออตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ หกล้านป่ะเดี๋ยวเอดู หกล้านกว่าบาท หกจุดเจ็ดสาม ล้านบาท โดยที่เขาไม่ได้ขายอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าแม่พี่หลิงที่เมืองจีนเขาให้สัญญากับทางแบรนด์ไว้แล้วอย่าใช้ลูกหลิงเยอะนะไม่ต้องให้ลูกหลิงแบบว่าขายอะไรเยอะเพราะลูกหลิงไม่ค่อยสบายยังไอคุกคุกแคกๆให้ลูกหลิงมากินมาเบิกบานจนพี่หลิงก็งงว่า จนพี่หลิงใช่ไหมถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าวันนั้นพี่หลิงบอกว่า อ๋อ คือมาเพื่อกินอย่างเดียวเลยเหรอคะงานนี้ฉันชอบจังอะไรอย่างเงี้ยใครก็ชอบใช่ป่ะแต่พี่หลิงก็เขินๆหน่อยว่าไม่เขินพี่หลิงไม่เคยเขินเรื่องการกินแต่พี่หลิงก็แบบก็คงแบบเกรงใจป่ะไม่รู้ดู คือเท่าที่ดูอ่ะเออบอสอ่ะบอสติ่มซำดูเกรงๆพี่หลิงเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกเป็นครั้งแรกที่มาน่าจะไลฟ์สดคู่กับหลิงหลิงแต่กับหลิงหลิงเองก็คน introvert อะเนาะอาจจะเพิ่งเคยเจอบอสเอไม่แน่ใจครั้งแรกหรือว่าเคยเจอกันหลังกล้องแล้วหรือเปล่าอันนี้เอไม่แน่ใจแต่ก็แบบก็ฉันทำงานเนาะแต่ว่าจะมาให้ฉันกินหรอ การกินคือการทำงานได้ด้วยเหรอ พี่หลิงก็แซวตัวเองขำๆว่า งานนี้ฉันชอบจัง คือแบบจ้างมากินน่ะ ซึ่งมันเป็นงานถนัดงานที่ชอบของพี่หลิงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ด้วยความที่ไอขกๆแขกๆก็กินมากไม่ได้นะคะ ส่วนแม่พี่หลิงก็ได้ใจแบบ เออ เท่าแก่ เรียกเท่าแก่ บอส บอสไม่ต้องไปใช้งานลูกหลิงเยอะนะ เดี๋ยวเรื่องยอดขายเดี๋ยวแม่จัดการให้เอง แต่ให้ลูกหลิงกินได้แบบล้านลาไปเลย โห คุณเอ้ย เกิดมาชาติหนึ่งมันจะมี <laughs> มันจะมีใครแบบว่ารักเราขนาดที่ว่า เออ เธอแค่กินให้ฉันดูแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเรื่องเงินเรื่องอะไรเดี๋ยวฉัน support ให้เธอเอง เธอไม่ต้องห่วงนะ กินไปเลย เรื่องกินเป็นงานของเธอ <sighs> นะ วาสนาคนเรานี่มัน อืม ที่เขาบอกอะไรนะ แข่งเรือแข่งพาย แข่งกันได้ แต่แข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ใช่ป่ะ เอพูดถูกป่ะ กลับมาอีกแล้วครับท่านกับสำนวนโดย ATube ป่ะ อย่าไปอะไรกันมากเลยอะ แต่ใดๆก็คือเขามาออกประกาศอย่างเป็นทางการในเวปัวค่ะ คือน่าจะกลับไปเมืองจีนแล้วล่ะ แล้วเขาออกประกาศอันนี้มานะ อันนี้คือประกาศจากเวปัวจากแบรนด์ เอ่อ ติ่มซำพี่หลิง ใช่ไหม เออ ใช่ เขาบอกแฟนๆที่รัก คุณหลิงหลิงควง คือศิลปิน ผู้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์อันแน่วแน่ ทั้งความทุ่มเท ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความมุ่งมั่น จิตวิญญาณนี้สะท้อนให้เห็นปรัชญาของติ่มซำที่ใส่ใจในงานฝีมือในทุกขั้นตอนของขนมกวางตุ้งระดับพรีเมียม อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอขอดูนิดนึงนะ ดูอะไรเอ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอชอบลืมชื่อแบรนด์เขาอะ ต้องออกเสียงว่าไง เดี๋ยวเอขอดูนิดนึง เดี๋ยวนะ ขอดูนิดหนึ่ง จะได้อ่าน ปกติเออ่านว่าอะไรคะแบรนด์เขา เอไม่สำคัญหรอกบอกติ่มซำก็รู้เรื่องแล้ว ก็อยากรู้อ่ะ นะ ตัวเล็กเหลือเกิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เต้าซึงป่ะ นี่กับเต้าถึง เดี๋ยว ใจเย็นนะทุกคนไหนอะ ตัวมันเล็กมากเลยอะ เอต้องซูมเข้าไป คือเต้าเซียง เออ เอ๊ะ มันเต้าซึง เต้าซึง เต้าเซียง เพราะว่าเขาทับศัพท์ไง เป็นเถาหึง อะไรอย่างเงี้ย เป็นกวางตุ้งเปล่า เอไม่แน่ใจอะ แต่ก็คือเต้าเซียง เอก็ว่า เอก็ว่ามันนึกไม่ออก พอเขามาบอกเถาหึงอะไร เอก็เลย โอ้ เต้าเซียง นะคะ เขาบอกคือความมุ่งมั่น อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรใดๆเนี่ยมันตรงกับปรัชญาของแบรนด์ติ่มซำเต้าเซียงเลย ที่ใส่ใจในฝีมือทุกขั้นตอนของขนมกวางตุ้งระดับพรีเมียม เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือกับ brand ambassador ของเราอีกครั้ง และได้กลับมาพบปะกับทุกท่านในครั้งนี้ด้วย ในระหว่างการไลฟ์สดโต่วอินเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ยอดขายเต้าเซียงติ่มซำทะลุไป หนึ่งจุดห้า ล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยกว่า หกจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ภายในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง บัญชีทางการของเต้าเซียงนั้นติดอันดับหนึ่งในหมวดอาหารแช่แข็ง และติดอันดับสองในกลุ่มร้าน Flagship Store รู้สึกอันดับสองใช่ป่ะ เป็น Flagship Store คืออันดับหนึ่งคือ Apple ถ้าไม่เจอ Apple ถ้า Apple ไม่ได้มาออกรุ่นใหม่ตอนนี้ก็คงจะอันดับหนึ่งอีกอะใน Flagship Store นะ อืม มาเจอ Apple ขวางไว้ค่ะ อันดับหนึ่งต้องต้องยอมให้เขานะ Apple ใช่ไหม เขาบอกความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้จากความมุ่งมั่นและความไว้วางใจของทุกท่าน ซึ่งช่วยแนะนำติ่มซำของเราให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ในปีนี้หลิงหลิงได้รับเสียงชื่นชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เปล่งประกายเจิดจรัสดุจดวงดาว ขณะที่เต้าเซียงเองก็เติบโตด้วยนวัตกรรมและคุณภาพ เราเข้าใจดีว่าทุกความสำเร็จล้วนมาจากความไว้วางใจ และการสนับสนุนจากทุกท่าน ในอนาคตเต้าเซียงขอเดินเคียงข้างหลิงหลิง และแฟนคลับทุกคน ยึดมั่นในหัวใจของเรา ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ไปด้วยกัน เราขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อ brand ambassador ของเรา คุณหลิงหลิงควง สำหรับความร่วมมือที่ทุ่มเท และขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่สนับสนุนเต้าเซียงอย่างต่อเนื่อง จากเพื่อนของพวกคุณเต้าเซียงเฉิง จื้อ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  <laughs> เอพอเหอะอ่านดีๆก็ได้ เออนะอ่านดีๆกลัวจะง่วงกัน เป็นไงล่ะ คืออันนี้เอเข้าใจว่าคุณเห็นบอสเขาบอสเขายังเด็กมากนะ <laughs> ใช่ไหม เป็นบอสแล้วเขายังบอกว่าเขามีสาขาอยู่ที่ฮ่องกง เจ็ดถึงแปดสิบ สาขา เอก็ไม่รู้ว่าเขาบุกเบิกมาเองหรือว่าตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเป็นรุ่นที่ได้รับนะสืบทอดต่อมาหรือเปล่า อันนี้เอไม่แน่ใจนะ เพราะว่าแลดูใบหน้าและอายุเขายังไม่น่าจะขนาดว่า เจ็ดแปดสิบ สาขาได้ อาจจะเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ไม่รู้ อาจจะเป็นรุ่นที่สามเศรษฐชนเหมือนน้องออมอะไรอย่างเงี้ยใดๆไม่รู้นะคะ เออ แต่ก็ดูโง่เฮงก็ ก็ลูกคนรวยละคุณนะคะ ก็เนี่ยค่ะเขาก็นะ ดีใจแหละ มันเหมือนกับเป็นคล้ายๆว่าอันนี้เอเดาล้วนๆเลยนะ ถ้าเป็นแบบกิจการของป๊าม้าสืบทอดต่อมาให้เขาใช่ป่ะ อันนี้ก็คงจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่เอาไปยื่นให้ป๊าม้าเขาดูได้เลยอ่ะ บอยคนนี้แบบเป็นไงล่ะ หนึ่งชั่วโมงปาเข้าไป หนึ่ง ล้านหยวน หนึ่งจุดห้า ล้านหยวน คงจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่เขาเอาไปอวดคุณพ่ออาป๊าอาม้าเขาได้เลยอะ ประมาณว่านี่ไงล่ะ เป็นไง มองพาร์ทเดียวเอาหลิงหลิงมา ต้นทุนค่าตัวพี่หลิงเอว่าไม่แพง คือไม่ ถ้าเทียบกับดาราในบ้านเขานะ คือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วอย่างนี้คือยาว ยาว พูดเลยว่ายาว เสียดายแต่แบรนด์กาแฟขี้ชะมดอันนั้นน่ะ หลังจากเจอเหตุการณ์ดราม่าอันนั้นน่ะ ปีนี้ดูแล้วไม่รู้อ่ะ หายไปเลยอ่ะ โอ้ น่าสงสาร อันนั้นน่ะ อันนั้นก็โดนหนักเลยอ่ะ โดน ที่โดนหนักๆก็คือคืนของอ่ะ ที่ซื้อกาแฟไป ไม่งั้นกาแฟขี้ชะมดก็ต่อ เอละสาธุทุกคน แรงปรารถนาดี แรงอธิษฐานน่ะ มันมีจริงนะ มันรุนแรงนะ มันเหมือนกับแรงสาปแช่งอ่ะ มันก็แรงใช่ป่ะ ใครสาปแช่งก็ไม่ดี แต่อันเนี้ยถ้าเรามาอธิษฐานด้วยกันอ่ะ ขอให้แบรนด์ติ่มซำอันเนี้ยไม่เกิดดราม่านะ ไม่เกิดดราม่าเหมือนแบรนด์กาแฟขี้ชะมด ไม่รู้สิ พอเห็นแบรนด์ติ่มซำอันนี้เอชอบนึกถึงแบรนด์ขี้ชะมดอะกาแฟอะ โอ้ มันเหมือนกับแบบ ไม่รู้สิ ทำไมเอถึงคิดถึงอันนั้นก็ไม่รู้ อันนั้นน่ะโดนหนักแล้วก็ คง คือจริงๆเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่หลิงนะ แต่ว่ากับแฟนคลับ toxic แฟนพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอแบบ มาเดาใจกันนะ ปีหน้าพี่หลิงจะได้ไหมกับงานกาแฟขี้ชะมด อืม ถ้าไม่ได้ก็คือให้จำไว้เลยค่ะว่าเป็นความสำเร็จของแอนตี้แฟน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีอีกหลายแบรนด์ก็ได้แต่อธิษฐานไม่รู้ล่ะ กาแฟขี้ชะมดก็ ก็ ก็ว่ากันไป แต่ว่าติ่มซำขอให้ทุกอย่างราบรื่นสะดวกโยธินละกัน เนาะ เออ อ่ะ ก็เห็น เห็นคนจีนน่ะ ที่เอไปติดตามโซเชียลเขาใช้คำว่าแฟนมีตติ่มซำนะ เอก็มันคงจะไม่ใช่ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย แต่จะเป็นลักษณะแฟนมีต คล้ายๆงานกาแฟขี้ชะมดครั้งล่าสุดที่พี่หลิงไปอ่ะ คล้ายๆพบปะนะคะ เหล่าลูกค้าที่ซื้อติ่มซำไปอะไรอย่างเงี้ย เออ เข้าใจป่ะ ก็มาลุ้นกันนะว่าน่าจะออกเป็นงานสไตล์นั้น เพราะเขาใช้คำว่าแฟนมีต แฟนมีตติ่มซำมันก็คงไม่ใช่แค่มันไลฟ์แล้วอะ เออ นะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ก็เดือนหน้า เดือนหน้า เดือนสิบเอ็ด ก็ยังไม่รู้วันไหนนะ เออ หลายคนคนจีนก็บอกจัดที่ไหน ใช่ตรงกวนเปล่า เราก็ไม่รู้เขาอะนะ ก็เราก็มีการไปอ้อนบอสแล้วด้วยว่าจำนวนตั๋วแฟนมีตเยอะหน่อยนะ เพราะว่าแฟนๆน่ะ แม่ๆคิดถึงพี่หลิงมากๆเลย อยากให้พี่หลิงอะ เออ กลับบ้าน กลับบ้านที่เมืองจีน อยู่นานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่อาศัยคุณบอสนี่แหละนะคะ คุณบอสนี่แหละนะ ว่าจะยังไงนะ แต่คุณบอสคงทราบเรื่องแล้วล่ะ คุณบอสเป็นคนสมัยใหม่อ่ะ เขาก็เร็วอ่ะ พอแฟนๆ feedback มา เขาก็ต้องมาเดี๋ยวประชุมกับทีมงานแล้วนะ เอคิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวมารอดูข่าวดีกันละกัน เป็นงานงานไป แต่ว่าที่มันจะถึงอยู่หน้าเราตรงนี้แล้วอ่ะ ก็คืองาน Paris Fashion Week วันนั้นเอไปเห็นค่ะ เห็นอะไรเอ เดี๋ยวนะ ขอบพระคุณข้อมูลจาก Account LinglingKwong Official บ้านเดี่ยวพี่หลิงนะที่ไทย มาทำความซักซ้อมความเข้าใจกันสำหรับแฟนคลับพี่หลิงน้องออม เอว่าใช้ใช้ใช้เอ่อยังไงวิธีการเดียวกันนะคะ แต่เอขอบพระคุณเอเอาข้อมูลมาจากเอ่อบ้านเดี่ยวพี่หลิง แต่เอคิดว่าพี่หลิงน้องออมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเอเห็นแล้ว inter fan หลายคนก็พยายามบอกว่า จะไม่มีหลิงจะไม่มีออมนะ จะไม่มีการแบบว่าปั่นเทรนแบบว่าแยกกันอะหลิงกับออมเขาจะปั่นเป็นหลิงออม แต่อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าสรุปสุดท้ายจะจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ก็มีความความคิดที่ว่าจะไปเป็นคู่อะจะไม่หลิงเดี่ยวออมเดี่ยว จะเอาหลิงออมไม่รู้นะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวมารอดูกันหน้างานจริงๆละกันอ่ะคราวนี้สำหรับใครที่มีความสามารถในการแบบว่าจะเตรียมตัวจะช่วยพี่หลิงน้องออมอยู่แล้วในการปั่นเทรนในวันนั้นนะคะอ่ะมาดูกันหน่อยค่ะ อันนี้บ้านพี่หลิงบอกว่า Paris Fashion Week Project นะคะ collaboration with each fan base ก็คือทำความเข้าใจกับ fan base แต่ละอันนะ ต้องมาทำความเข้าใจร่วมกันหน่อยนะสำหรับ Project Paris Fashion Week ค่ะ ขึ้นมาบอกเลยสำคัญอ่ะสำคัญมีอะไร แฟนคลับควรสังเกตว่าสื่อหรืออินฟลูใช้แฮชแท็กของแคมเปญ แฮชแท็ก Dior แล้วก็ question mark หรือเปล่าอะนะสำคัญเลยแฟนคลับควรสังเกตว่าสื่อหรืออินฟลูใช้แฮชแท็กของแคมเปญ แฮชแท็ก Dior หรือเปล่านะ at Dior และ mention ถึงพี่หลิงหลิง at LinglingKwong แฮชแท็ก LinglingKwong ถูกต้องหรือไม่ก่อนให้ engage ทุกครั้ง ตรวจสอบดูให้ดี hashtag Dior at Dior hashtag นี้ต้อง dot Dior ด้วยนะ ถ้าดูตามเนี้ย hashtag แล้วก็มีจุดแล้วก็ Dior แล้วก็ at at sign ตัวนั้นนะคะ แล้วก็ dot Dior ส่วนของพี่หลิง อ๋อ หรือว่าที่จริงๆไม่ต้องมีจุด เพียงแต่ว่าเขายังไม่อยากจะ hashtag ไปถึงแบรนด์ คืออันนี้มันคล้ายๆซักซ้อมความเข้าใจเขาเลยเอาจุดมาคั่นนะ อันนี้ อันนี้เอไม่รู้เหมือนกัน เอก็เดาเอา เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่มีจุดคั่นเดี๋ยวมันกลายเป็นแฮชแท็กแบรนด์เข้าไปกับแฮชแท็กพี่หลิงไปจริงๆอะก็เลยเอาจุดมาคั่นอย่างนี้ปะ อันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ เอก็อ่านตามเขาไปก่อนละกัน แฟนคลับควรสังเกตว่าใช้พูดง่ายๆแฮชแท็กกับ at อะ at sign อะถูกต้องหรือเปล่า ชื่อพี่หลิงสะกดถูกหรือเปล่า Dior แบรนด์เขาสะกดถูกหรือเปล่าอะไรใดๆอย่างเงี้ยนะ ต้องดูว่าแฮชแท็กถูกหรือเปล่านะ ก่อนจะให้ engage ทุกครั้ง เดี๋ยวใกล้ๆอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาคงจะมาบอกอีกทีว่าอันที่ถูกต้องต้องยังไงเนาะ อันนี้เราก็รู้ไว้ว่า เออ ต้องคอยดูนะเว้ย ก่อนไปให้ engagement ใครอะ ดูว่าเขาสะกดถูกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ แฮชแท็กถูกหรือเปล่า ข้อแรกเลยค่ะ มาทำความเข้าใจกันว่าอะไรคือ อี เอ็ม วี กับ เอ็ม ไอ วี นะ เขาบอกมากี่ครั้งก็จำไม่เคยได้เลยเนาะ ว้าย นะ อ่ะ อี เอ็ม วี เป็นมูลค่าสื่อที่ได้รับนับจากการประเมินมูลค่าทางการตลาดของช่องทางโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์โดยนับจาก ตัวพี่หลิงเอง LinglingKwong หรือว่าถ้าน้องออมก็ออมกรณ์นภัสเนาะ แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็สื่อที่เป็นผู้เผยแพร่ด้วยตัวเอง อี เอ็ม วี คือนับจากการประเมินมูลค่าทางการตลาดของช่องช่องทางโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์นะ ก็คือ Account พี่หลิง Account น้องออม แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย แล้วก็สื่อที่เป็นผู้เผยแพร่ด้วยตัวเอง ก็จะนับนับมูลค่าทางการตลาดตรงนั้นด้วย ส่วน เอ็ม ไอ วี เป็นมูลค่าทางสื่อเหมือนกันค่ะ แต่เป็นมูลค่าของการได้รับสื่อฟรี ฟรีนะ โดยได้จากการกล่าวถึงแบรนด์และ LinglingKwong หรือว่าออมกรณ์นภัสผ่านโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม จริงๆเออบ้านเดี่ยวพี่หลิงไม่ได้พูดถึงน้องออมนะ อย่าเข้าใจผิดแต่ว่าเอว่ามันใช้หลักการเดียวกันของเอก็เลยขอพูดไปด้วยเลยละกันนะคะ เออ อันนี้ เอ็ม ไอ วี จะเป็นแบบฟรีนะคะ อ่ะ มาดูกัน อันนี้เอว่าสำคัญ ข้อสองค่ะ ทางบ้านแนะนำว่าให้เรียงลำดับความสำคัญของแต่ละแพลตฟอร์มจากมากไปน้อยนะ เออ เราต้องให้ค่าให้ความสำคัญกับแพลตฟอร์มไหนมาเป็นอันดับแรก เข้าใจป่ะ แพลตฟอร์มแรก ไอ จี Instagram ไอ จี นะ ไอ จี อันดับหนึ่ง อันที่สอง TikTok เว้ย TikTok อันดับสองนะ สามถึงค่อยเป็น X นะคุณ สี่ YouTube ห้า Facebook โอ้ my gosh ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเนาะ คุณจำได้ไหม ไอ จี อันดับหนึ่ง TikTok อันดับสอง X อ่ะ อันยังอันดับสามเลยนะ รองจาก TikTok นะ สี่ YouTube ห้า Facebook เออ อืม อ่ะ ข้อสาม เรียงลำดับที่แฟนคลับควรโฟกัส ข้อแรกโพสต์ของที่พี่หลิงลงเอง อันนี้สำคัญมาก โพสต์ของที่พี่หลิงลงเองสำคัญมาก โอเคป่ะ อันดับถัดมาคือโพสต์ของแบรนด์ ถัดมาอีกก็จากสื่ออินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามหลัก สิบเค บวกขึ้นไปบน ไอ จี สิบเค ก็แสนหนึ่งเนาะ นะ อันดับสามคือสื่อแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ที่มี follower แสนหนึ่งขึ้นไปบน ไอ จี นะ ต้อง ไอ จี นะ สี่ คลิปวิดีโอบน TikTok ห้า เทรนแฮชแท็กบน X อืม นะ เออ และอันนี้เขาก็มีแปลเป็นภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษ จะได้ทำความเข้าใจกัน เออ เราจะได้รู้ว่า เอ้ย อันไหนมันสำคัญ อันไหนแบบว่าเรา เรา เราต้องให้ความสำคัญ เราต้องโฟกัสกับอันที่มัน impact มากที่สุดอะ เอ สรุปให้เลยนะทุกคน ไอ จี ทุกคนมีไหมคะ ไอ จี ถ้าอยากจะช่วยพี่หลิงน้องออมจริงๆ ก็ไปสมัคร account ก็ได้มันก็ไม่ยาก แต่ว่าถ้าแบบว่า เฮ้ย ไม่ค่อยสะดวกอะเอ ฉันเล่นไม่ค่อยเป็นเลยอะ พวกโซเชียลออนไลน์ ก็เอาแพลตฟอร์มที่ตัวเองมีละกันนะคะ เอาแพลตฟอร์มที่ตัวเองมีละกัน ไอ จี อันดับหนึ่งนะ TikTok อันดับสอง ใครมีครบบ้าง ไอ จี TikTok X YouTube Facebook แล้วก็โดยเฉพาะที่พี่หลิงโพสต์เอง พี่หลิงโพสต์เองนี่สำคัญเลยนะ น้องออมโพสต์เองนี่สำคัญนะ น้องออมโพสต์เอง โอเคป่ะ คือถ้าพี่หลิงหรือน้องออมโพสต์อะไรเกี่ยวกับ Dior อะนะ ช่วงนั้นอะ เออ คุณก็ไป engagement นู่นนี่นั่นเลยในโพสต์นั้นนะ แล้วก็โดย ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอก็ยังไม่รู้ว่าคือยังไงคะ ไป ไปต้องแบบว่าพอพี่หลิงน้องออมโพสต์อะไรปุ๊บใน ไอ จี แล้วเราก็ต้องไปเขียนข้อความอะไรตรงข้างล่างคอมเมนต์อย่างนี้ป่ะ มันถึงจะนับอย่างนี้ป่ะ ใครรู้มาแชร์ๆกันได้นะ เพราะว่าเอเชื่อว่าในวันนั้นจริงๆอ่ะ ในช่วงนั้นจริงๆมันจะมีแบบว่า เนี่ยมันจะระดมพลอะไรกันยุ่งวุ่นวายเลย เราเตรียมตัวให้พร้อมก่อนล่วงหน้าก็ดีนะคะ ใครมีความรู้หรือว่าเอาแบบอธิบายแบบง่ายๆอะนะ คนจะได้เข้าใจอะเนาะ ก็จะได้แบบเออมาแชร์กันได้นะ แต่รู้แต่ว่านั่นแหละ ไอ จี กับ TikTok สำคัญ แล้วก็ถัดมาถ้าไม่มีจริงๆก็ X ก็ได้นะจ๊ะ เออ ตื่นเต้นป่ะ ครั้งนี้ยังตื่นเต้นกันป่ะ ก็ตื่นเต้นนะเอ แต่ก็ไม่เท่าครั้งแรก ไม่รู้นี่มันยังไม่ใกล้มาก เดี๋ยวใกล้มากนี่นะ เดี๋ยวใกล้มากกว่านี้นี่ เดี๋ยวดู ก็ไม่รู้ว่าครั้งนั้นที่เป็นประเด็นมากๆเลย ลุ้นการแบบขนาดกลับมาจาก Paris Fashion Week แล้วก็ยังแบบว่า ก็ยังมีคำถามเกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ย ของชาวด้อมม่วง แล้วก็คนรักหลิงออม นอนห้องเดียวกันปะว่าเธอ นะ แล้วก็โรงแรมที่น้องนอนคือแบบคืนละเท่าไหร่อะ เอจำไม่ได้แล้ว เหมือนกับทางแบรนด์เขาเหมาเลยอะ ทั้งโรงแรมนั้นน่ะ ในช่วง Paris Fashion Week มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมากนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งงานละกัน เออ Paris Fashion Week โอ้โห ถ้าครั้งนี้มิลานไปยังไง อยากให้น้องได้ไปมิลานบ้างอะ มิลานก็นะ เออ มิลานได้ไปไหม ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ อืม มันจะได้แบบ เออ แปลกใหม่ไปเรื่อยๆ น้องจะได้ไปมิลานไง มิลานฟังแลดู ดูดีเนอะ แต่เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้ขโมยขโจยก็เยอะ เอ พูดใหม่ขโมยขโจย <laughs> ขโมยขโจร ไม่มีใครแก้ให้เอเลยอะ เอ เราจะแก้ให้ได้ไง เอ พูดอยู่คนเดียว ขโมยขโจรก็เยอะ มิลานเนี่ยเขาบอกเยอะนะ ต้อง ต้องระวังอะ ตอนนี้ยุโรปก็เป็นอะไรที่แลดูน่ากลัว พี่หลิงน้องออมเนี่ยต้องระวังมากเลย ถ้าเกิดว่าไปไหนแบบว่าหลังเสร็จงานแล้วไปอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังมากเลยอะ มันจะเป็นที่จ้องตาเป็นมันเลยอะ เออ เพราะเขารู้ว่าเนี่ยคนเอเชียเงินเยอะ ดูแบบการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เงินเยอะ เนี่ยจะเป็นเป้าได้ ต้องระวังระวังนะ เป็นห่วงน้องเหมือนกันตรงนี้นะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไง มีอะไรอยากจะมาแชร์ ให้ความรู้เพิ่มเติม เอาแบบ เออ จะได้แบบว่า เออ รู้ๆกันจะได้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนงาน Paris Fashion Week ก็มาร่วมแชร์กันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ